สถานีต่อไปพะเยา Next station พะเยา ผู้โดยสารสามารถลงเครื่องได้เลยตอนนี้แหละค่ะ เฮ้ยเพื่อนถึงแล้วเพื่อน
ยัง
แล้ว
กรุงเทพอยู่เลยเพื่อน
พ่อคุณแม่ง
เอาดึกแล้วเหรอเนี่ยเอาแจ็ค
มึง
มึงมาทำไมมึงบอกมึงจะลงไอ้นี่ไม่เหรอ
ฮะ
นครสวรรค์ไม่ใช่เหรอ กูรู้เลย
ไอสัตว์มึงเนี่ยอะไรไอ้เหี้ย
ถึงไหนนะ
เขาไล่
พังงาแล้วเหรอโอ
แล้ว พะเยาแล้ว
้
คนไล่แล้วแหละ
เอ้ยทำไมพังงาที่นี่แปลกๆวะไหนอะทะเล
ไอสัตว์มาหาน้องไม่ใช่เหรอไอ้
มีทะเล
เอาพะเยาพะเยาจริงวะเนี่ยไอ้ยกู
เหี้ย เออ
มาพังงาไม่ใช่เหรอทำไมมาพะเยาน้องอยู่พังงา
เอา
อืมอ้าว
เอาปะกลับ
หยอกน้องมันเรียนไอ้นี่ไงน้องมันเรียนที่พะเยาไงถูกแล้ว
อ้าว อ้าวกลับ ขึ้นมาได้แล้ว
กลับเอาเขาไม่ให้เข้าแล้วไงเราต้องจ่ายตั๋วไงเข้าใจปะ
อ้าวน้องครับน้องมีแฟนยังครับ
โอ้
ไม่ใช่
อ๋อ
เอ้าน้องนั่งตรงนี้ตั้งนานทำไมมาทำอะไรเนี่ยครับอ๋อคนพะเยาใช่ไหม
อ๋อใช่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 ครับใช่ครับ
คนพะเยาเนี่ย
อ๋อคนขอทานอ๋อ
อ๋อ เอออันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้น้อง
นี่
ยิ้ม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 
อุ้ยอุ้ยของครับของครับ
ยิ้ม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 
อ่ายิ้มยิ้ม
เอาไป500
อันนี้นี่
อุ้ยของครับของครับ
น้องน้องน้องยิ้ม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 เออยิ้มยิ้มยิ้มหาพ่อไง
ไอ
มึงไปด่าน้องเขาทำไมอ่ะเอ้าแฟนมึงไม่ใช่เหรอไอ้
อ้าว
อ๋อเหรอ
กูก็ลืมไปชั่วขณะว่ามาด้วยกันไอ้เหี้ย
เออ
ไม่คืนนะ
เอาไม่คืนด้วย
เอ้ยน้องพี่ไอ้นี่ไงพี่เพิ่งรู้จักน้องไงเอาคืนมาเอาเงินมา
น้องไม่มีกิน
ไม่คืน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 
ช่วงนี้พี่ไม่มีกินน้องไปขอกับไอ้บอยนู่น
ไม่มีกินเหมือนกัน
โอเคงั้นก็สินเสมอกันเอ้ามึงไปไหนอะมึงออกมานี่สิ
ผมมี1 บาท
ขอโทษ
มาแล้วไหนอะหออยู่ไหนอะหอนี่เหรอ
หอกระดิ่ว
เห็นเนาะเห็นเบลบอกว่าไอ้นี่ลงมาปุ๊บก็เจอเลยตรงนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ
อ๋อตรงเนี้ยเบลอยู่นี่
เบลอยู่นี่เหรอ
เบลอยู่ในนี้เบลอยู่ในนี้
พี่มาหาใครอ่ะ
โอ้ยโอ้เบลอยู่ในนี้เหรอโอ้โหเฮ้ย
ใช่ใช่
เอ้า
มึงเปิดตู้นี่กูเข้าไปหา
อ้าว
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบลอยู่เปล่า
นี่แจ็คเปิดนี้
เดี๋ยวใจเย็นดิ
ไหนกูดูดิ
แจ็คเปิดนี้
มัน
เบลเอ้า
ตู้หายเลย
อ้าว
เราหายไปเลย
เขาเสียหายอะพี่
ไม่มีกล้องวงจรไม่มีกล้องวงจร
ไอ้ ตู้ ตู้อยู่ไหนอะ
โอ้
เอาเราก็หาย
เอ้า
อ้าว
ไปกูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่หรออุ้ยทำไมหอ
พี่ฟังเขาพักทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทำไมหอใหญ่จังอ่ะ
เออ
โอ้
นี่
แสดงว่าเบลชอบของใหญ่ๆ
หอโรงแรมวะเนี่ย โอ
พวกนอ้นโรงพยาบาลนะ
โห
แล้วเราต้องทำยังไงต่ออ่ะไอ้บอยมึงรู้เรื่องมึงถามมาดิ แคชเชียร์ถามว่าแบบเบลชื่ออะไรก็บอกไป เมเบลอะเมเบลอะเฮ้ยมึงก็โอ้ยก
เฮ้ย เบลอยู่ไหนวะ
โอ้ย
ลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนคุยแบบสุภาพ
ใจเย็น
อ๋อ
สุภาพเรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ
เออแบบ เออน้องเบลอยู่ไหนครับอะไรเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอสัตว์น้องเบลอยู่ชั้นไหนครับ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อน้องพอดีมาหาน้องครับน้องชื่อเบลอยู่ชั้นไหนล่ะครับ
อยู่ชั้นไหนวะไอ้บอส
โอ้โห
อ้าวโอ้โห
มึงเป็นแคชเชียร์กันจริงมั้ยเนี่ยก้ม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 
เขาจะต่อยกันแล้ว
อีกคนหนึ่งก้มก้ม
เฮ้ย
ก้ม
เฮ้ยมึงไปว่าเขาได้ไงมึงมานี่เลยมาก้ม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 
ไม่รู้ได้ไง เอาก้มก้ม ไม่ได้ยินเลย
อ๋อ
น้องเบเบลอะครับเมเบล ห้องไหนครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก
โอ้ย
เอามึงอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยมาก้ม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 
เอ้า
อ่ะก็
เอาเดี๋ยว โอเคครับ
เอางี้ก็ได้ครับเอางี้ก็ได้ครับบันไดไปทางไหนครับลิฟต์มีไหมครับหอนี้
อ่า ลิฟต์ไม่มีครับลิฟต์พังลิฟต์เสีย
โอ้ยเหี้ยหอกระจอกไอ้สัส
โอ้
โอ้
เอาบันไดก็ได้ครับบันได
ส่วนบันได บันไดอยู่ทางนู้นครับนู่น
ครับขอบคุณมากครับวันหลังไม่ต้องไป
ทีมเด็กทีมเด็กคนนี้หน้าตาคุณนะเพื่อน
โอเคครับ
เอาน้องขอทาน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 บอยขอทาน
สวัสดีครับ
น้องน้องก้มก้มก้มน้องก้มก้มก้ม
เออขอทายอีกแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
อะไร
อ๋อ
อะไรอ่ะบอย
อะไรอะเล่นอะไรอะเล่นอะไรอะ
ไปขึ้นมาข้างบนไป
เล่นอะไรอะ
เร็ว
อันไหน
ก้ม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 
อ่า
อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกูก้มด้วยกูก้มด้วย <laughs> พี่ครับ
ก้ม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 
เฮ้ยสองมาตรฐานน่ะทำไมน้องคนนี้ให้ตั้ง1,000อ่ะทำไมเราให้โอ้ขอบคุณครับสุดหล่อ
โอ้
ขอฟังนะ
ไป เอ้ยแล้วบอยได้บอกน้องเมเบลยังว่ามาถึงแล้วเนี่ยบอกสิอ๋อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ไม่ได้บอก เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มัน
เซอร์ไพรส์
<laughs> เรารู้หรอมันอยู่ห้องไหนอ่ะ
อ๋อไม่รู้
มึงก็โทรเดี๋ยวกูโทรถามให้ก็ได้
เปิดไปเข้าไปมั่วๆอะพี่
เออโดดดิ
ฮัลโหลครับ
มีเน็ต
โทรติดปะวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
โยโบเซโยเออพี่มาถึงแล้วอ่ะ เรา
ฮะมาถึงอะไรเหรอ
ถึงหอพักเราแล้วอ่ะ
ถึงสถานีถึงสถานีสถานี
อ๋อถึงไม่ทันแล้ว
เอาอีกกูถามพ่อ
สถานีอะไรอย่าง
อ๋อพี่อยู่ชั้นล่างพี่
ชั้นล่างล่างไหนมีหลายชั้น
แบบล่างสุดเลยพี่อยากรู้ว่าห้องเราอยู่
อ๋อพี่อยู่ใต้ดินเหรอ
ใช่พี่อยู่ใต้ดิน
แล้วพี่ไปมุดทำไมใต้ดินนะพี่
อยู่ เอาพี่นั่งรถไฟใต้ดินมา
อยู่กับพ่อมึงอ่ะ
เอาพ่อมึงอะพี่บอย
เอา ได้เสียงกูได้ไงเนี่ย
ได้ยินเยเสียงมันเข้านะอย่าลืม
ไม่ พี่จะถามว่าห้องเราอ่ะอยู่ห้องไหนมีอะไรจุดเป็นจุดเด่นบ้างหรือไม่
อ๋อ พี่เดินมาเห็นห้องหนูใช่ปะห้องหนูจะอยู่ลืมหน่อยพี่ไม่ได้
ไม่เห็นไม่เห็น
ลืบ
ถามมึง
อะไรวะ
ลืบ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 
ลืมๆใช่พี่แล้วก็จะมีศาลพระภูมิของญี่ปุ่นกับไทยแปะไว้อยู่
สารปะ
ศาลพระภูมิเลยเหรอ
หน้าห้อง
ห่อบ้านพ่ออาสารมาตั้งในเหี้ย
เอางี้ต่อพี่
อ๋อโอเคพี่เจอแล้วแค่นี้นะเดี๋ยวพี่ไป
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย
แค่นี้ครับ
อุ้ย
แจ็ค
เฮ้ย
พี่ดีมพี่
เอาไปไงน้อง
นะโคตรสวยเลย
แจ็คไม่ต้อง
พี่จัดดิ
กูเอง
ขอเอ้ย
เฮ้ยแฟนมึงอยู่นี่
อ๋อ โทษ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 
ไม่ได้ดิ
อ๋อ
เอาดิแจ็คเอาดิ
เออ
ครับ
น้องสาวครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ครับ ชื่อมายค่ะ
เฮ้ยแจ็คไม่แจ็คอย่าเพิ่งแจ็คไม่แจ็คมึงต้อง
ครับ อะ
สวัสดีครับฟู
น้องอ๋อน้องชื่อไม้เหรอครับ
ครับ
น้องอยู่มหาลัยปีไหนเนี่ยครับ
โอ้
ดี
<coughs> ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ พี่ขอไอจีได้ไหมอ่ะ
น้องชื่ออะไรฮะ
พี่ไป
เดี๋ยว
นะ
ผมเนี่ยเหรอ
ไม่ไอ้แจ็คอย่ามึงดูกูนี่แจ็คดูกูสวัสดีครับฟู
อ่า
โอ้โห ดอกบัวคู่หรือดอกบัวขี้ไอ้เหี้ย ไม่ให้แจ็คไปเด็กแจ็คมันเออแจ็คชอบ
เอาเลย ไม่ไอ้แจ็คต้องพูดดิเอาตามพี่ตามพี่
ไอ้แท็กเลย
แจ็คเอาเลย
อ่ะ
น้องสาวครับฟูชื่อไม้ใช่ไหมครับ แล้วขอไอจีหน่อยได้ไหมครับ
เอาไปเถอะ
ฆ่าคนด้วยปากเปล่าไอ้เหี้ย
พี่ได้โทรศัพท์แล้วกลับแล้วนะ
เฮ้ย
อ่าแล้วผม
มึงขอไอจีเขาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่
โอ้ยฆ่าคมด้วยลมปากมึงอะ
ปิยพัฒน์ไม้สักนะขอบคุณครับ
สอนเองสอนเอง
น้องอยู่ห้องไหนเนี่ย
ขนาดนั้น
น้องอยู่ห้องไหนเนี่ยห้อง
อะไรนะ ห้อง
โอ้ย
โอ้ย
มึงยุ่งอะไรแฟนกูเนี่ย
เออกูไม่เกี่ยว
เอออะไร
กูไม่เกี่ยว
หรอ
เฮ้ยโมพี่นั่งด้วยดิ
พี่บอยครับพี่บอย
ปล่อยพ่อปล่อยแม่ไม่เกี่ยวกู
พี่บอยเลย
หัวฟ้าเลยหัวฟ้าคนนู้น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 
โอ้ โห
ไม่ครับไม่
ขี้เสียม ไม่คุณใจเย็นครับอันนี้มานี่เฉยๆครับมาหาน้องเฉยๆครับไม่เกี่ยวครับไม่มีแล้วอย่าถือสาน้องผมเลยน้องผมไม่รู้ไงว่าอีนี่มันมีแฟนนะครับ
ครับ
จริง
เออ
แล้วน้องเขาก็แบบให้ไอจีด้วยนะปิยพันธ์ไม้สักอ่ะ
ไม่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 ก็เมื่อกี้มัน
ไม่รู้ไป
เดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวค่ะห้องผมเองค่ะห้องผมเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานั่งดูทีวีกันดีกว่า
เออนั่งด้วยโมมาไอ้บอยมา
มา
คืนนี้มีบอลนี่เพื่อน
ได้แล้ว
ช่องนี้ช่องนี้ช่อง
เออ
แม่
บอลยูโรคัดเลือกรอบคัดเลือกแล้วเอา
ตัวตามสบาย
ตัวเองทำตัวเหมือนบ้านตัวเองใช่ทำเหมือนบ้านตัวเอง
นั่งตักนั่งตักไม่มึงห้ามหน่อยสิมึงห้ามหน่อยสิห้ามหน่อย
เอาเหมือนบ้านตัวเองนะครับ มึงจะขอห้องห้ามหน่อยสิ
แบบไม่ใช่อะไรอย่างงี้เออห้ามหน่อยสิว่าแต่น้องมีแฟนยัง
เฮ้ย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 
<laughs> สวยนี่
นี่เนี่ย
เฮ้ยอย่าถือสาน้องผมเลยน้องผมมันไม่รู้ไงว่าคุณมีแฟนไงใช่งั้นผมขอตัวก่อนนะครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไป
ขอดูครับ
อีดีก็ไปได้แล้วนอนเตียงเขาไป
ไปเนี่ยห้องเบลอยู่ตรงนี้เองเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยศาลพระภูมิเนี่ย
ดูก็รู้เลยว่าห้องใครเนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดประตูเนี่ย
จ้าเอ๋ตัวเองสวัสดีครับอันยองอาเซโ
เอ็ดตัวเอง
ไม่มีมารยาทเลยเนี่ยฮะไม่มีมารยาท
ย
อ๋อ
เลยใครสั่งใครสอนให้เปิดประตูมาเนี่ยฮะคอสเลย
โมเป็นคนเปิด
โมเป็นคนเปิด
อ๋อโมไม่ผิด
วิ
เอา
น่า
แล้ว
แต่
พี่ดีเป็น
กลัวจัง
ว่าพี่ผิด
คนเปิด
กูสองคนผิดหรือ
พี่ดีเป็นคนเปิด
เอาไม่ย้อนไปดูคลิปได้ย้อนไปดูคลิปได้ใครเปิดเนี่ยเห็นไหมเนี่
ตายครับ
เนี่ยศาลพระภูมิ
ย
ไม่อนุญาตเดียว
อุ้ยเตียงนุ่มอ่ะอุ้ยบอยดูดิกระโดดดึงๆเลยเนี่ยเพื่อน
เปิด
จริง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 
ดูดิ
พี่เบล
อุ้ย
เตียงพี่เลอะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ บ ไม่ได้ล้างตีนด้วยเฮ้บ
เขา
ไปล้างตีที่หมดเลยไอ้พวกตัวผู้ทั้งหลายเนี่ย
โอ้โห
โอ้ อุ้ยคอม
พี่เบล
บอย
ไปเหยียบขี้หมามา
คอมอุ้ยมีห้องน้ำด้วย
เขาไปเหยียบขี้หมามาด้วยอ่ะ
บอยอาบน้ำ
อุ้ย
ห้องน้ำด้วย
กันมาไอ้แจ็คมาสามคนสามหนุ่ม
มา
อาบด้วยกัน
เปิดน้ำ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 
เอ้ยปล่อยไว้เอาค่าห้องให้คุ้ม
เออจริงเลย
เปิดไฟ
เปิดไว้เลย
ไว้
ค่าน้ำฟรี
เอ้ยไฟกระพริบ
เอาฟรีด้วยเหรอ เฮ้ยเล่นสงกรานต์เปล่าเล่นสงกรานต์เปล่า เฮ้ยกูมีจานนี่ดิ
ไหน
เลยนะ
เอา
มืดเลย
ไม่มีอะไรเบล
อ้าว
เดี๋ยว
ฮะ
คือแป๊บนึงเรามาคุยกันก่อน
ครับผม
ไอ้นี่ใคร
อ๋ออันนี้
อ๋อ
รุ่นน้องพี่เองชื่อแจ็ค
ครับ
ชื่อแจ็คใช่น้องในมหาลัยพี่
จริง
พี่แจ๊คครับ
น้องในสาขาใช่ ทำความรู้จักกันใช่
อ๋อแจ็ค
เบลไอเบลนี่แจ็คเอ้ย
ครับ
แต่
แจ็คนี่เบล
เฮ้ย
ถ้าสนิทหน่อยเรียกแจ็คกี้เรียกสนิทหน่อย
อ๋อ
เพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนดิรุ่นน้องสมัยสมัยไหนนะรัตนโกสินทร์น่ะ ใช่
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยรุ่นน้องในมัธยมตอน
มึงดู
ว่านะ
รู้จักกัน
กับพ่อคุณรามคำแหงไอ้สัส
ครับ
ใช่รู้จักกันยัง
ผมให้เวลา3 วิในการไปปิดน้ำ
ครับผมไป
สาม
โอ้น่ากลัว
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ ไป
อ่า แล้วใครหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยแล้วบอกคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้ล้างตีเลยเนี่ย
แล้ว
เออ
จากการ
เอ้าก็น้องเขาไม่ได้เป็นสกปรกเหมือน
เบล
เหม็นตีนเชียว
พี่นี่
อ้าวสองมาตรฐานนี่
อ้าว
เออสองมาตรฐานว่ะ
ไม่รู้เล่นคอมอุ้ยวานโลค้างไว้อยู่เฮ้ยบอย
เฮ้ย
เฮ้ยมือพวกเราเพิ่งเลอะฝุ่นมาอย่างเนาะยำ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 เฮิบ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 
โอ้โห
เปิดวีคอมเล่นเปิดวีคอมเล่น
อืมอะไรนะ
<laughs>
พี่เบลพี่เบลเขาเอามือจากขยะมาด้วย
ตู้เสื้อผ้ามีอะไรวะ ให้ดูดีกว่า ฮะ
อะไรนะถังขยะเหรอ
อุ้ยโตเครื่องแป้งอุ้ยชาแนล
ใช่เขาเอามือไปจับถังขยะมา
ดีอออุ้ยแจ็คเอากลับบ้าน
ที่
พี่ว่าพี่น่าจะต้องแบบ
เอาไปขาย
กลับบ้าน
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ไล่ออก
เอา
ไล่ออกช่วยออกจากห้องตรงนี้
เฮ้ยตู้เย็นโอ้โหดิม
ว่าไงเพื่อน
ขนม
เลยดีไหม
ขนมขนม
โยนออกลอกโยนออกตรงนี้เลย
ไหนโอ้ยมาม่าเกาเหลา
โอ้
ไอ้เหี้ย
เยอะมาม่าอะไรนะมาม่าอะไรนะ
มาม่าเกาเหลา
มาเกาเหลา
โอ้โห
แก้หน่อยดิเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแก้หน่อย
อ๋อไอ้แจ็คไม่แก้อะ
เฮ้ยเบลพี่ต้มมาม่าได้ปะเอ้ยหม้ออยู่ไหนอะ
อ้าว
ใช่
หม้อ
อ้าวพี่คุณมอบไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ข้างล่างมันมีร้านอาหารนี่ใช่ปะ
ไม่ข้างล่างมีร้านอาหารอยู่แล้วมาว่าเกาหลีน้อง
ไปดิ ไปดิไป
เปล่าครับไหนกดไปดู
หายไป
เอ้ย
ใหม่ไม่มีไหน
โอ้ย
จริงมา
อ่ะไม่มีอยู่แล้วปะ
ตาฝาดหรือเปล่า
ไอ้
ตาฝาดหรือเปล่า
ต้มยำอ่ะ
ต้มยำอันนี้ไม่รู้อะ
ไม่มีพี่ไม่มีต้มยำพี่มีแต่ต้มโค้ง
ไม่มีจริงๆมันไม่มีในตู้หรอก
โอ้ยก่อน
<laughs> ต้มโค
ไม่มีเลย
โอ้โห
ไปกินข้าวข้างล่างไหม
ไม่มี
พี่บอย
ฮะ
ว่าไง
กินข้าวข้างล่าง
รอบนี้พี่ไม่ได้เอาไปพี่เอาไปแค่ต้มโค้ง
คืนให้ครบ
เออใครมันเอาไปวะ
โค้งไปไหน
เฮ้ยอันนี้ให้ได้นะอันนี้ให้ได้อันนี้อ่ะพี่ดี
พี่มีแล้ว
อ๋อมัน บูดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เอาไปเอาไป
เอ้า
เอ้ยงั้นก็ทิ้งแล้วกันไม่อันนี้ตั้งแต่กรุงเทพ
ช่วยน้อง
ทิ้งทิ้ง
แล้วตั้งแต่กรุงเทพแล้วอันเนี้ย
อ๋องั้นเนี่ย
เฮีย ไอ้เฮียที่ค้างคืนซะด้วย
อุ้ย
ไหน
ไม่
ไหนเฮ้ยใครทิ้งไปอ่ะไม่มีใครทิ้งเหรอไหน
ทาง
เฮ้ยพี่เปลี่ยนชุดได้ไหมอ่ะพี่อยากใส่ชุดไอเนี้ยพยาบาลอ่ะเบลเปลี่ยนชุดได้ไหม
พี่บอย พี่
อย่าใส่อะอย่าใส่อะ
ไซส์มันมีแค่นั้นพี่ใส่ไซส์น้องได้ยังไง
ระเบิดไซส์ดิมระเบิดไซส์
ระเบิด
พี่ขอร้องมัน
อยากใส่แบบแน่นๆอ่ะไม่เคยเห็นหรอแบบกล้ามแน่นๆอ่ะไม่เคยเห็นหรอ
กิจไปสั่งตัด โอ้ยพี่หนูสั่งอีกแบบมาให้พวกพี่โดยเฉพาะเลย
ได้เลยอย่าใส่กัน3คนโอเคไหม
อะไรสามคน
เอาสามคนเนาะโอเค
ใช่ใส่เอาสามคนเลย
ใครมาเปิดน้ำอีกแล้วอ่ะขอหน่อยเถอะ
โมเป็นคนเปิดแล้วโมก็หนีมานอนเชื่อพี่
ใช
จริ่ง
ไปเราไปนอนเอ้ยไม่ไปนอนไปกินข้าว กินข้าวกันไปข้างล่างมีข้าวกินข้าวตื่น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 
กินข้าวกัน
ตื่นได้แล้วไป
ไปเลยกินข้าว
โอ้โหเรื่องนอน
กินข้าวกัน
ไปให้เบลนำ
ไม่กินจะนอน
อ่าอ่าอ่า
ไม่เอามากิน
โอ้
มากินลงไปกินไป
เอ้ยใครปิดไป
ระวังหีหลอกนะ
เร็วเร็วเร็วข้างล่าง
ฮะ
เร็วเร็วเร็วไปเร็ว
ข้างล่าง
ไปไปไป
ไปเร็ว
แล้วมันลงทางไหนแล้วนะ
โอ้ย
นี่ลงทางนี่ทางนี้ตามกูมาตามกูมา
ทางไหนวะ ทางไหนอะ
ทางนี้ทาง
นี่
นี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อเออเว้ย
เอ้
อ๋อเออเนาะ
ย
จะบ้าหรือไงวะ แล้วลงไปแล้วมันตายไหมอ่ะ แจ็คเราไปทางดีๆดีกว่านี่ไงบันไดอยู่นี่ มาแจ็ควะ มึงว่ามันตายไหมแจ็ค
ไม่ตายหรอกเขาตายยากพี่
เอ้าเบล
ใครพวกพี่เนี่ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ได้ยินเสียงคนกรี๊ดจริงๆนะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ มันไม่ติดคุกหรอกนะฆ่าคนโดยไม่เจตนาเฮ้ยเบล ไม่ตายหรอกนี่ไงมาเร็วนี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อครับมึงถีบกูหาพ่อ
ไม่กูไม่ตั้งใจกูนึกว่ามึงจะติดรั้วไง
มันมีคนหายนะ
ไหน
อ้าว
อ๋อ
นี่ไงน้องขอทาน น้องยิ้ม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 เอาไป20ไป
ยิ้ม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 หาพ่อ
เอ๊ะเอ้าเอ๊ะ
เอ้า
โอ้เอ้าเอาพี่สวัสดีครับ อ่าพอดีผมมาร้านอาหารพอดีนะครับ
อ๋อเอ็กโอ้ยไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้โหไม่เจอตั้งนาน
อ่า
คนบ้าน่ะไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใครอะเบลคนนี้ใครอะ แฟนเหรอ
เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยพี่
เอ้ยแจ็คดูก็รู้แฟนใช่เชื่อกู
แฟนที่อะไร
เอาไม่ใช่เหรอ รุ่นน้อง
ใช่โว้ย
เอารุ่นน้องในสาขา
ไม่
ผมอยู่ทางสาขาครับ
อ๋อเราอยู่สาขาอะไรอะ
สาขาหมูกรอบครับ
แจ็ค
สาขาหมูกรอบ
ไม่คืออะไรวะสาขาหมูกรอบอะ พยายามจะ get แล้วนะมันคืออะไรวะ
มันต้องเล่นเป็นคณะมันต้องเล่นเป็นคณะหมูกรอบ
เอาแต่ผมถามสาขาไง
สาขามาแล้วมันปูสาขามาแล้วให้เล่นยังไง
โอ้ยไหนเบลร้านอาหารอยู่ไหนอะไรมีผับไหมมีผับไหมร้านอาหารก่อนก็ได้
ผับเหรอ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารตรงไหนแล้วนะ
โทษครับโจกิโยโทษครับร้านอาหารอยู่ไหนครับเฮ้ย พาไปหน่อยพาไปร้านอาหารหน่อยครับพาไปร้านอาหารหน่อยครับ เร็วครับตี 3แล้วอยากกินเอ้า
มานี่มึงมานี่ไอ้สัตว์เข้าไปทำหาพ่อ
ก็มันอึนมันเหมือนเผลอหลับอ่ะกูเห็นนะมันหลับอ่ะ
ไม่เขาจูจีกันอยู่
อาหารอยู่นี่ครับอาหารอยู่นี่
ครับวันหลังไม่ต้องนะ
ครับ
ยอม
อุ้ย
รับอะไรดีครับรับอะไรดีครับ
พี่ครับเดี๋ยวผมสั่งแบบกลับบ้านไหมไม่เชิงกลับบ้านผมสั่งไปตรงโต๊ะตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เปิดไมค์เปิดไมค์
พี่คะเสียง
อ๋อลืมขอโทษ ได้
ได้ไหมมีอะไรร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
ลูกค้าจะกินอะไรครับ
มานี่ก้ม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  พูดพอเหรอพูดพอเหรอ ฮะ ถามอีกครั้งหนึ่ง
เล่นอันนี้บ่อยเดี๋ยวเบื่อ
ร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
มึงจะแดกอะไรอ่ะ
ก้ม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  พูดแดกเหรอพูดแดกเหรอ
ผิดทุกอย่างอ่ะ
เอาอะไรมาก็ได้เดี๋ยวไปนั่งตรงสักที่หนึ่งอ่ะมึงก็ตามหากูแล้วกันโอเคไหม
แล้วสรุปมึงสั่งยัง
อ้าวก้มก้มก้ม ครับบอมึงพูดครับบอ
เดี๋ยวผมว่าเราไปกินร้านอื่น ไม่ไหวแล้วทีนี้ผมว่าหัวเขาแตกแล้ว
ไป อย่าเขาส่งอย่าเขาเสิร์ฟข้าวมาให้เอาเฮ้ย มองหน้าเรื่องเหรอ ยัง
เหรอเอาไป50
เฮ้ยมันมองหน้าว่ะบอยเล่นเลยปะ มองหน้าน้อง อ๋อน้องผู้หญิงครับอ๋อเอ้ยน้องอยากกินอะไรครับเดี๋ยวผมกดให้ครับตูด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 กินได้เลยครับ
พี่แฟนผมพี่
เอาเฮ้ยมึงใครเนี่ยเอาใคร
ไม่ไงไม่พี่ยังเลยกับแฟนผมพี่
อ๋อแฟนกันเหรอครับขอโทษครับ
แฟนกันเหรอเอาตังค์กูคืนมา
ไม่ผมพูดเล่นผมไม่รู้จักเขาหรอก
เอาเพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
เอาเพื่อนเล่นเหรอ
เฮ้ยเบลอย่าห้ามดิเพื่อนเล่นเหรอ ไปนั่งเฮ้ยไปบาร์ดีกว่ามีบาร์ไหม
บาร์เหรอ
บาร์
ใช่ครับ
มีครับมี
อุ้ยมีร้านหนังเอ้ยมีนี่ด้วยเหรอมีหนังสือด้วยเหรอไม่อ่านอ่านทำไมอ่ะ
มีเปล่า
ทุบทิ้งด้วยไป
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ทางไหนครับ
นี่
เอาแล้วมึงใครเนี่ย อ๋อเพื่อนเบลไอ้รุ่นน้องของเบล
เขาอยู่ไหนวะอ๋อนี่
ลุง
ว่าเธอมันมาได้ยิน
เป็นอะไร
พี่เสกพี่เสกครับอุ้ยคุยไปถึงก็คุยกันถูกคอเลยพี่เสกจัดโซจูมา3 ขวดพี่เสก ได้ไหมพี่เสกเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวเก็บเงินกับน้องน้องหัวสีน้ำตาล
พี่เสกเท่าไหร่พี่เสกเท่าไหร่ว่ามาว่ามาว่ามา
พันหนึ่งน้องพันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอพี่เสกโอ้ยสามอันนึงนะโซจูอ่ะจ่ายแล้ว
จ่ายน้อง
งั้นเอามายกเซตเลยพี่เสก
ได้
เอาชุดจุใจที่หนึ่ง
เอาไก่ทอด
ดีอะดีห้าม
ลุงขอหนักๆเลยลุง
เฮ้ยอย่าเรียกเขาลุงเรียกเขาลุงไม่ได้เรียกเขาพี่
ตีกัน
อย่าดีอย่าเรียกเขาลุงดิป้า
เออ
โอ้โห
เนี่ยพี่เขายังหน้ายังไม่เหี่ยวเลยเนี่ยยังแบบยังดูเหมือนวัยรุ่นอยู่เลยใช่ไหมพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ได้20เอง
เอาไอ้น้อง เอา20เหมือนกัน20เหมือนกันเฮ้ยเราเพื่อนกันยินเพื่อนเอากูรู้ชื่อมันได้ไง
ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเราชื่อดีมเสก
อ๋อมาไงดีเพื่อน
โอเคเพื่อนเสกโอเค
อะไรเอา20เองเหรอ
ฮะอะไร20
เล็กว่ะ
ฮะ
ไม่มึง
ปล่อยเขาพี่
ปล่อยเนาะเอ้ยเราคุยกันถูกคอว่ะเอ็กมานั่งกินด้วยกันดีกว่าอ้าว
ไม่สนกูเลย
โต๊ะหาย นั่งนี่ดีกว่านี่นั่งกับน้องไซโมะไปนั่งกันทุกคน เอามึงมาทำไมเนี่ยอ๋ออาหารโอ้ยลืมเลยพี่มา อาหารมาอาหาร
เดินมาสู่ถึงนี่เลยฮะ
ใช่บอกให้เขาเสิร์ฟ
เอา
เอา ก้ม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  เอาไปก้มด้วยเอาอาหารมา
จะเอาตังค์หรือเอาตีน
เอา
โอ้
อ๋อโยนให้อุ้ย
เอาไม่ได้นี่
พี่เสกไม่ต้องยืนมานั่งกินกับพวกผมเลยมานี่เอาพี่เสกถูกไม่ได้
โกงโกงโกง
เอาโต๊ะวางเลยพี่เสกมาเฮ้ยไอ้หนุ่ม
เร็ว
มานี่ หน้าตาเราหน้าตาน่ารักเอ้ยไปชวนใครมาก็ได้มาไอ้นี่เลี้ยงไอ้เนี่ยหัวขาวเลี้ยงบอกไป
ให้หัวขาวเลี้ยง
หัวขาวเลี้ยง
ไปเอ้ยเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน มาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเลี้ยงเพื่อนผมเลี้ยงใครอยากกินมาเพื่อนผมเลี้ยงมาไม้หมดเลยไม้หมดคณะเลยมาเฮ้ยมึงใครเนี่ยเอา กวนตีนเหรอ
เออใจเย็นใจเย็น
ตีเหรอ
พี่ชายพี่ชาย
อ๋อน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเชิญครับทางนี้ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทางนี้ครับไอเอ็กซ์โอ้มันก็ไปแรงกับน้องเขาทำไมอ่ะน้องเลิฟ
โอ้ขอโทษพี่ชาย
ได้เลยน้องชายน้องเลิฟ
ได้เลย
โอ้ยไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ใช่หรอ
ไม่คุยกันถูกคอไงใช่ไหมเราเชียร์ทีมอะไรเนี่ย
ผมเชียร์เชลซีครับ
โอเคคนละเรื่องแล้วไป
อย่างน้อยลีกเดียวกัน
อ๋อลีกเดียวกันใช่ลีกเดียวกัน อ่ะ
เอาแล้วอีกคนนึงหายไปไหนอะ
จะรู้ไหมเนี่ย
เอาบิดไปแล้วนี่
เขาบิดแล้ว
ไปไหนอะ
ชนแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกมันจะจ่ายนะ
คนจ่ายบิดไปแล้ว
อ๋อทีนี้
งั้นเอางี้ พวกคุณกินกันตามสบายเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนแล้ว ตามสบายตรงเนี้ยผมแค่โซจูผมก็พอแล้ว
กินกันไปเลยนะกินกันไปเลยนะไปแล้วเดี๋ยวขึ้นเอาละ
ตามสบายเลยนะครับตาม
เจอครับพี่ชาย
เจอครับน้องชายแม่งจ่าย
อยู่กัน
เฮ้ย มองอะไรอ่ะเอาเฮ้ยโอ้ยผมนึกว่าเพื่อนผมนึกว่าเพื่อนขอโทษครับขอโทษครับนึกว่าเพื่อนนึกว่าไอ้บอยเอาไอ้บอยอยู่นี่เหรอเพื่อน โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยโมโอเคเจอโมละ
ไหนมงอยู่ไหนโอเคมงมา
มงอะไรแล้ว
มงเข่งมง
อะไร
อะเล่นอะไร
อะไรอ่ะ
เออ
คือตกตึกแล้วแบบสมองเสื่อมว่างั้น เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนอะไปทางไหนอะ
แล้วกระจกนี้เอาไงเนี่ย
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้เดี๋ยวมีฟูกให้พวกพี่ป่ะเนี่ย นอนพื้น
ต้องหา
ไม่เป็นไรพี่นอนในห้องน้ำได้ไม่ต้องห่วง
ไปขโมยอาตมามานอน
เฮ้ย
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวนะใครมันแตกวะเนี่ย
นั่นสิ
อะไร
เฮ้ย
พี่เดี๋ยว
ไอ้แจ็คหวานใจมึงเป็นอะไรหรือเปล่า
เออเขาไปดูไหม
หวานใจมึงเป็นแตกอ่ะ
หวัดดีครับ
สวัสดี
ครับ
อะไรเนี่ย
ทำไมมัน
เดี๋ยวนะทำไมมันต่างจากที่กูเข้ามาตอนแรก
เออ
ทำไมเนี่ย
ตอนแรกสะอาดอยู่เลย
น้องหญิงไปไหนแล้ววะ
ไปหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพวกพี่ออกมาก่อน
อะไร
พี่ทำอะไรในห้องนี้เนี่ย
มีคนย้ายไปเขาย้ายไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็มีตอนแรกเห็นมีคนอยู่นี่
ใช่
มีอยู่สองคนอ่ะ
แล้วเหมือนเขาจะทิ้งเมนไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ stop ความคิดนั่นเดี๋ยวนี้
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ฟังน้องดีๆนะ ห้องนี้มันล้างมาตั้งแต่ต้องเข้ามาแล้ว
ฮะ บ้า
แรกยังเห็นสองคนอยู่เลย
ใช่ไหม
มันล้างมาตั้งนานแล้วนะน้องเข้าปีหนึ่งมาย้ายมาอยู่
ไม่เมื่อกี้พี่เห็น
เข้าไปในห้อง
ใช่ไหมที่เขาเป็นแฟนกันใช่ไหมน้องหัวชมพู
ยังแบบสะอาดอยู่เลยอ่ะ
ถูกต้อง
พี่จะบ้าเหรอ
เอ้าไม่ใช่ถามไอ้แจ็คไอ้แจ็คเป็นคนจีบ
ใช่ใช่ครับ
เกือบแบบว่าผัวมันอยู่ข้างหลัง ผัวมันอยู่ข้างหลัง เฮ้ยตาฝาดเปล่า ตาฝาดแหละ
หลอนนี่
เสือกมา
เฮ้ยอ๋อโมไอ้เหี้ยกูตกใจเลย หัวชมพูคล้ายกันอีก ไม่เราไปคุยกันข้างในดีกว่า ไม่เอาดีกว่ามันยังไงไม่รู้สังหรณ์แปลก
ๆโอ้ยพี่
ข้างในไม่มีผีแล้วพี่
ขนาดนี้เอาไงอะปู่น้องส่งมา
อ่ะลองดูอ่ะผีอาจจะไม่เข้ามาก็ได้ เอาติดบั๊ก
เอา ติดบั๊ก
โอ้มึงเข้าไม่ได้แล้วแหละ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟจะปิดไว้ทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่
เปิด
มันจะมีอะไรแล้วมันจะมี
มันมีมันไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนก็ได้เบลอาจจะไม่ได้สนใจหรือเปล่าตอนขึ้นมา มันมีคนจริงๆไม่ใช่ผีหรอกเขาอาจจะย้ายไปชั่วขณะแล้วก็ตกแต่งพวก แมงมุมใยแมงมุม
พี่ฟังน้องนะ
เขาอาจจะชอบ Spider แมน
ถูกต้อง
ตอนที่น้องย้ายกันมาแล้วทางบ้านน้องมาส่งก็ล้างตั้งนานแล้วพี่ตั้งแต่น้องอยู่ปีนึง
ล้างมาเสร็จแล้วต้องสะอาดดิ
เออ ชิบหายละ
โอ้ยมานี่ไอ้เก๋เข้ามา
มันไม่มีจริงมัน ไม่แต่เห็นจริง
ๆอ๋อเหรอขอโทษ
โอ้ยพวกพี่ไปดื่มอะไรกันมาหรือเปล่า
โมได้ไปนอนใช่ไหมจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมแบบเข้าไปแล้วก็แบบบุกเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วผมก็ไปดูทีวีเขาด้วยแบบเนี้ย
ถูกต้องเมื่อกี้ยังเปิดช่องวันอยู่เลย beIN Sport ถูกไหม
ใช่
ดูเชลซี
ก็นอนแบบนี้ด้วย
ยังไม่งง
ใช่ไม่ต้องอธิบายขนาดนั้นก็ได้ออกมาลูกออกมา
ออกมา
กลับมาเถอะพวกพี่จะไปอยู่อะไรในห้องนั้นกันแล้วสกปรกไปล้างเนื้อล้างตัวเร็ว
พี่ดีมนอนห้องนี้เหอะห้องนี้เนี่ยเตียงนุ่มมาก
มึงกลัวบ้างเหอะมึงกลัวหน่อย เบลพี่ว่าพี่นอนนี่ไม่ได้
มาล้างเนื้อล้างตัวก่อนเถอะเดี๋ยว
พี่นอนนี่ไม่ได้ พี่ว่าพี่นอนที่นี่ไม่ได้
ล้างตัวละล้างตัวละ
ไอ้บอย
จะกลัวอะไรอ่ะนอกจากพี่ไปทักเขาอ่ะ
ก็ทักไปแล้วว่า
ทักไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้ไอ้บอยเราไอ้ทุกคนเราไปนอนที่อื่นดีไหมไม่อยากนอนที่นี่แล้วว่า มึงเห็นไหม
เห็นทำไมเหรอ
เห็นแล้วทำไมไม่ตกใจ
อะไร
จีบเขาไอ้แจ็ค
แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ
ฮะอะไร
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
กูจับมาทำเมียเลย
เฮ้ย
พวกพี่เห็นอะไรกันอ่ะ
ผัวขวดนะ
อ๋อ
ไม่มีอยากเล่น
แล้วพี่บอกมีผัวด้วยเหรอ
มันมีแค่
ใช่เขามีแฟนด้วย
มันจะนึกออกเหมือนว่าไอ้ห้องนี้จะเป็นห้องที่เขาบอกว่ามันมี ฆ่าปาดคอกันอะแต่ว่า ประมาณแบบหึงผู้หญิงมั้งฝ่ายชายอะหึงผู้หญิงตอนนี้ก็เลยบอกว่าปาดคอผู้หญิงแล้วก็ปาดตัวเองตายตาม
หึงเนี่ยนะต้องปาดคอด้วย ไอ้แจ็ค ถ้าเราเป็นแฟนกันนะแล้วถ้าเกิดแบบมีคนมาจีบกูอะไรอย่างเงี้ยมึงจะหึงแบบมึงจะฆ่าปาดคอเลยไหม
มึงเป็นเฮียอะไรกันก่อน
เออ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้หนูก็ไม่ได้ข่าวมาเนี่ย
ไม่รู้
ข่าวนามใช้ได้
ไปดีกว่า
เปิดกูตาม
ไปคนแรก
กูไม่อยู่แล้ว
ไปส่งมา
ส่งก็ดีนะแล้วตอนขึ้นมาอาจจะเห็นก็ได้นะ
มึงยกศาลพระภูมิมาด้วยก็ดี
ไอ้ไม่เห็นไหมนั่นน่ะเฮ้ยเปิดเขาไม่ได้แจ็คเปิดไปทางนี้ว้ายเหี้ย เกือบตายกูเกือบตายแจ็คตายนะตายนะอุ้ยไม่ตายได้ไงมึงอ่ะ เหี้ยคนหรืออะไรไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นกันไหมเห็นกันไหมเห็นกันไหมมึงชื่ออะไรเนี่ยไอ้เขียว
พี่เป็นไรเนี่ย
เอ็งน้องเลิฟเชลซีเพื่อน
อะไรพี่ชาย
พี่
เห็นไหม
พี่
เอ๊ะ
ครับคุยกันด้วยเหตุผลครับ
เนาะ จำห้องนั้นได้ป่ะห้องข้างๆที่มันล้างอ่ะ
ข้างๆที่มันล้างอ่ะผมจำได้
ที่ว่ามีเห็นว่ามีข่าวการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นอ่ะ
ผมจำได้อ้าวพวกพี่ไม่รู้อ่ะ
โดนเรียบร้อยแล้วโดนเล่นแล้ว
พวกพี่สามคนน่ะเดินไปทักด้วยแล้วไอเนี่ยน้องชายพี่มันไปจีบด้วย
ไอ้แจ็คมันไม่จีบอ่ะ
แล้วแฟนมันหึงด้วยอ่ะ ไม่มันอาจจะเป็นคนก็ได้เขาไม่ไอ้เจ้าของเฮ้ยพวกนายสองคนอ่ะมีใครแบบเช็คเอาท์ออกไหม
อ๋อ ช่วงนี้ก็มีบ่อยอะครับ
ไม่ไอหัวสีชมพูน้องผู้หญิงประมาณเด็กปีหนึ่งอะ แล้วก็ไอหัวเหลืองๆผู้ชายตัวใหญ่ๆหน้าโหดๆหน่อยประมาณปีสามมั้ง
ไม่มีนะครับ
อ้าว
พี่โดนแล้วล่ะผมว่า
แล้วเช็คอินอะเช็คอินไม่มีเหรอห้องข้างๆเบลห้องข้างๆชื่อเลขห้องอะไรนะ
โอ้
213
2 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6
48
213เออเช็คดีมีคนเข้าหรือเปล่า
เรียกแก๊ปแป๊บไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
พวกพี่เมาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรอ
เออพี่ใจเย็นพี่เจอผีมาแล้วพี่ใจเย็น
กูเจอก่อนที่มันจะเมาอีกเจอเนี่ยตอนขึ้นไปหาน้องพี่แล้วแล้วมึงมีใครเนี่ย
แล้วตอนแรกพี่ไม่เห็นเขาเหรอพี่ไม่เห็นเหรอว่าห้องนั้นมันล้าง
ไม่มีล้างนะถามเนี่ยถามไอ้แจ็คถามไอ้บอยดิไอ้บอยอยู่ไหนถามไอ้โมไอ้โมก็ไปนอนน้องพี่อ่ะมันไปนอน
ปกติเลย
ใช่ ถูกต้อง
เออ
ใช่
พี่รู้เปล่าว่าห้องนั้นมันไม่มีใครมาอยู่มา หลายเดือนแล้วนะ
กูเพิ่งมาวันนี้วันแรกอ่ะกูจะรู้ได้ยังไงอ่ะกูมาหาน้องกูอ่ะ
พี่เบลว่า
แล้วกูต้องถามทำไมอ่ะกูมาถึงกูว่าคิดถึงพวกกูคิดถึงน้องไงมาถึงกูก็ไม่ได้ถาม
แล้วแจ็คไปทักเขาเหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะที่พวกพี่ น้องก็ว่าอยู่ทำไมพวกพี่หาห้องน้องนานจังไปถ่ายตรงนั้นนะ
อือหือ
โอ้ย
โอ้พี่เอ้ย
รู้เรื่องเลย
เอาก็พวกกูไม่รู้พวกกูไม่ผิดนะ
พี่น้องตั้งแต่ผมไม่ขาดพวกพี่คุณจะรู้ได้แล้วนะ
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหใครขอ
ก็กูมาวันนี้วันแรกอ่ะไอ้เหี้ย เอาไงดีกูไม่นอนที่นี่แล้วนะ
ไม่มีอะไรหรอกเขาคงไม่มาโผล่ตรงหน้าเราหรอกว่า
ตาฝาดเองพี่
กับเธอ
ไม่โผล่เมื่อกี้ยังเห็น
ไปล้างหน้าล้างตา
เฮ้ยไอ้พลอยจองตั๋วไปกรุงเทพด่วนๆเพื่อนไปกรุงเทพด่วนๆนี่ไงคนพูดแก๊ปแพงเพื่อนกว่าจะไปถึงกรุงเทพ รถไฟมึงไปเอาแล้วมึง
ขึ้นรถไฟก็ได้เงี้ยมันขึ้น
รถไฟ ไปกรุงเทพไปกรุงเทพ นั่งขึ้นไปกรุงเทพ ไปขึ้นเร็วดิน้องไซมอนน้องไซโมโอ้ยมึงมาถึงที่นี่เลยเหรอไอ้ ก็ทุบสิทุบเร็วทุบ
สนุกปากอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่หลุดปากถึงเขาไม่ได้สักให้หยุดด่าเสือกอย่าไปดวงว่าใครเก่งตัวไอ้ควายไม่ต้องเบ่งเพราะยังไงมึงก็สุดกากง่ายสัตว์กูปั่นคงยิงใส่โป่งและสาระและที่แน่นอนกูไม่ยุ่งกับยาบ้า